สวัสดีครับ มาพบกับ มาพบกับผมนะครับ ช่อง Gcomsci Chanel นะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนการเปิด VT Mode นะครับเอ่อในเมนบอร์ดนะครับ ASRock เอ สาม สอง ศูนย์ เอ็ม นะครับขีด HDV นะครับ ตัวนี้เป็น เอ เอ็ม สี่ นะครับ ก็วิธีการเปิด VT Mode นะครับ คือเปิด VT Mode ถามว่าเปิดเพื่ออะไรนะฮะที่จริงก็คือเปิด VT Mode เป็นการเปิด core ของ ซี พี ยู นี่เพื่อโปรแกรมจำลองในการเล่นเกม Emulater นะครับ เกม Emulater ก็คือเกมพวก Nox BlueStacks นะครับ Gameloop แอล ดี Player ประมาณนี้นะครับ เกมที่จำลองมือถือนะครับ เพราะว่าเกมในมือถือนี้มันต้องเล่นในมือถือ แต่ทีนี้ถ้าเราเล่นในคอมก็คือโปรแกรมพวกเนี้ยมันจะเสมือนตัวเองเป็นมือถือ ก็เหมือนคอมพิวเตอร์สร้างมือถือในคอม แล้วก็เอาเกมต่างๆเนี่ยไปเล่นบนมือถือจำลองในคอมนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเอ่อ Emulater คือโปรแกรมเสมือนนะครับ เพราะฉะนั้นการเปิดโปรแกรมเสมือน Emulater นะครับ มันต้องทำให้ core ซี พี ยู เนี่ยเป็นเหมือน core เอ่อ core มือถือนะครับ ตัวนี้แหละครับตัว VT Mode ตัวนี้แหละครับที่มันทำ core ของคอมพิวเตอร์ให้เป็นเหมือน core ของมือถือนะครับ ซึ่งถ้าเปิดไปแล้วมันก็จะทำให้การใช้งานโปรแกรมในมือถือเนี่ยลื่นขึ้นนะครับ ก็คือแปลงแปลงหัวจากหัวของคอมเป็นหัวของมือถือนั่นเองนะครับ พูดได้ง่ายนะครับ เริ่มต้นนะครับ ในการเช็ค VT Mode ว่ามันเปิดหรือยัง ตัวนี้สำคัญนะครับสำหรับบางคนที่เล่นเกมไม่ได้ เกมแบบไม่ smooth เกม lag ครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขาต้องบังคับให้เราเปิดอยู่แล้วนะครับ การเช็คเบื้องต้นนะครับ ให้ไปที่ตรงเนี้ยพื้นที่ว่างๆครับ ตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหมครับ คลิกขวานะครับ เลือก Task Manager นะครับ แล้วก็เลือกตรง Performance นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าตรงนี้นะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ Virtualization นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นชื่อเต็มของ VT Mode นะครับ สถานะของมันเป็น Disable อยู่นะครับ ก็คือยังไม่ได้เปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นการเป็นวิธีที่ดูง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมนะครับ แต่ทีนี้บางครั้งเราจำเป็นต้องใช้โปรแกรม เพื่อที่จะดูว่าเครื่องเราเนี่ยมัน support การเปิด VT Mode ไหมนะครับครับ ไม่ใช่ว่าทุกเครื่องที่จะเปิด VT Mode ได้นะครับ มันก็เป็นบางเครื่องเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องเก่าๆหรือบางตัวนี่จะเปิดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้โปรแกรมในการเช็คว่าเครื่องเราเนี่ย support การเปิด VT Mode ไหมนะครับ โดยการเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตนะฮะพิมพ์ง่ายๆเลยครับ พิมพ์ว่าโปรแกรมเช็ค VT Mode ตรงนี้นะฮะเห็นไหมโปรแกรมเช็ค VT Mode พิมพ์ง่ายๆไปเลยนะฮะแล้วก็จะมีเว็บไซต์แรกเลยนะครับ เว็บไซต์ของ แอล ดี Player นะครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เลื่อนมาข้างล่างตรงกลางตรงกลางกลางเพจนะเลื่อนลงมาอ่าตรงนี้เห็นไหมครับ มันเขียนว่าลิงก์ดาวน์โหลดโปรดคลิกที่นี่นะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปฮะครับ คือบางครั้งตัวนี้มันจะบั๊กในในเบราว์เซอร์ Chrome นะครับบางบางครั้งกดคลิกไปมันก็ไม่ได้โหลดให้นะครับ ให้เพื่อนๆก๊อป ยู อาร์ แอล ข้างบนเนี่ยครับ คลิกตรงเนี้ยครับคลิกมันเป็นดำๆฮะอย่างเงี้ย แล้วก็ copy นะครับ copy แล้วก็ไปเปิดในเอ่อตัวนี้นะครับใน Microsoft Edge นะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ วางอ่า Enter ครับ มันก็จะมาหน้าเหมือนหน้าเว็บไซต์เหมือนเดิมที่เราที่เราเปิดในในเมื่อกี้ครับ ก็ให้เราเลื่อนมาตรงกลางๆเหมือนเดิม ก็จะเขียนว่าลิงก์ดาวน์โหลดโปรดคลิกที่นี่นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ คลิกเข้ามาปุ๊บมันจะสามารถโหลดได้นะครับ ตัวนี้คือสำหรับบางท่านที่โหลดไม่ได้ก็ใช้วิธีนี้นะฮะ ก็มันจะเตือนมาเรื่องความปลอดภัยนะฮะให้เราคลิกตรงเนี้ยนะครับตรงสามเหลี่ยมแล้วก็เลือก keep นะครับ เก็บไว้ แล้วก็เลือก keep away เก็บอย่างเดียวนะครับ มันก็จะโหลดครับ โหลดจนเสร็จปุ๊บเห็นไหมฮะ เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ เนี่ยไฟล์มันนะครับ แล้วก็เปิดไฟล์ขึ้นมา ไฟล์เปิดไฟล์โปรแกรมขึ้นมา กด yes นะฮะ ครับ ตัวนี้ถ้าดูจากหน้าจอผมนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันแสดงถึงเอ่อการ support นะครับ ก็คือเครื่องเราเนี่ย support นะเพราะว่าเป็นเครื่องหมายเครื่องหมายถูกตรงซ้ายฝั่งซ้ายคือว่าสถานะ support สามารถเปิดได้นะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยสถานะเอ่อการเปิดปิดนะครับ ก็เรายังไม่ได้เปิดใช่ไหมครับ มันก็เป็นกากบาทอยู่นะครับ สรุปดูจากจากภาพตรงนี้นะครับ ก็คือเครื่องเราสามารถเปิดได้แต่ยังไม่ได้เปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปิดเครื่องไปที่หน้า BIOS นะครับ ไปทำการเปิด วี ที Mode นะครับ โอเคนะครับ เราจะปิดเครื่องไปไปเปิด วี ที Mode ใน BIOS เลยนะครับ ก็ให้กด Restart นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดของ ASRock นะครับ ASRock ก็คือกด Del นะฮะ กด Del ย้ำๆเวลาตอนที่เครื่องมัน restart ขึ้นมานะฮะ ลองดูนะฮะ ตอนนี้ดับไปแล้ว รอมัน restart ขึ้นมานะครับ กด Del ครับเพื่อเข้า BIOS ครับเอ้ย เอฟ สอง หรือ Del ก็ได้นะครับ ครับ อ่าครับ มันก็จะมาหน้านี้ครับ เป็นหน้า BIOS นะครับ ให้เราเลื่อนไปที่หัวข้อของ Advanced นะครับ เห็นไหมครับ หัวข้อ Advanced นะครับ แล้วก็ไปที่ ซี พี ยู config ตัวนี้เลยเลยครับ ตัวแรกเลย ซี พี ยู config ตัวนี้ วี ที mode น่าจะตัวนี้นะฮะ วี ที mode ก็คือความไปที่หัวข้อที่สาม เอส วี เอ็ม mode นะครับ ใน เอ เอ็ม ดี มันจะเขียนไว้อย่างนี้นะครับ ใน mainboard ASRock ครับ เราก็กดเลือกให้เป็น enable นะครับอ่าเสร็จแค่นี้ครับ เสร็จแค่นี้นะอ่าเสร็จเสร็จแค่นี้ก็เซฟแล้วออกไปเลยครับ กด เอฟ สิบ เพื่อเซฟนะครับ แล้วก็กด yes นะครับ รอเครื่องรีสตาร์ทมานะครับ ให้ปล่อยให้เข้า Windows เลยครับ อ่า ตอนนี้เครื่องเข้า Windows แล้วนะครับ เราก็คอยดูนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คใน Windows อีกครั้งหนึ่งว่าเราได้ทำการเปิดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เปิดแล้วนะ ก็ไปวิธีแรกเลยนะฮะ ไม่ต้องใช้โปรแกรมก็ได้ เช็คเช็ควิธีแรกเลย คลิกขวาที่ taskbar ล่างข้างล่างนะครับ เลือก Task Manager นะครับ ครับ ไปที่ Performance นะครับ เห็นไหมครับ ตรง Virtualization นะครับ วี ที Mode สถานะมันจะเป็น Enable แล้วนะครับ ทีนี้ไปดูโปรแกรมนะครับ ดูจากโปรแกรมก็ได้ครับ อ่า ที่จริงก็ดูแค่อันเดียวก็ได้ครับ แต่ผมจะพาดูทั้งสองทั้งสองตัวเลยทั้งสองอ่าดูแบบในโปรแกรมเลย โปรแกรมที่เราโหลดมาแล้วอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ Leomoon ซี พี ยู V นะครับ ครับ กด Yes เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราดูจากโปรแกรมนะครับ ก็คือจะเป็นแล้วจะเป็นเครื่องหมายถูกทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เครื่อง support แล้วก็ทำการเปิด วี ที Mode เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เมื่อเราเปิด วี ที Mode เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเล่นเกม Emulater ครับได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง BlueStacks Nox ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ เลือกเอานะครับ ถนัดตัวไหนนะครับก็ใช้ตัวนั้นนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมเล่น พับ จี Mobile อย่างเดียว ผมเชื่อว่า พับ จี Mobile เนี่ยต้อง GameLoop Tencent เท่านั้นครับ ดีครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ก็สำหรับการเปิด วี ที Mode นะครับของเมนบอร์ด ASRock นะครับ เอ สาม สอง ศูนย์ เอ็ม ขีด เอช ดี วี นะครับ ตอนนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับบางท่านที่ยังหาวิธีเปิดไม่เจอนะครับครับ ก็วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อครั้งต่อไปของผมด้วยนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ